สวัสดีค่ะ MTB สิบเจ็ด แจ็คกี้พิรยาพัทรเสถียรชัย มิสทานบิวตี้เชียงรายค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในรอบขวัญใจสงขลานะคะ เดี๋ยววันนี้น้องแจ็คนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับจังหวัดสงขลากัน จังหวัดสงขลาเนี่ยตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเลยที่มีอารยธรรมที่งดงาม มีสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสถานโบราณ บ้านเมืองที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แนวธรรมชาติที่งดงามสวยสดงดงาม แล้วก็มีการละเล่นพื้นบ้านที่เป็นมรดกที่สืบทอดกันมา ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่มีแนวธรรมชาติที่สวยงาม ใครที่ไปจังหวัดสงขลาแล้ว ไม่ได้ไปที่หาดสมิลา ถือว่าไปไม่ถึงจังหวัดสงขลานะคะ เขาบอกว่าใครถ้าได้ไปเที่ยวที่หาดสมิลา แล้วได้จับนมของนางเงือกจะได้พบคู่แท้ จะได้พบเนื้อคู่นะ แล้วก็จะได้กลับไปที่จังหวัดสงขลาอีก ถ้าใครชอบที่จะเที่ยวเกี่ยวกับแนวธรรมชาติ น้องแจ็คแนะนำเลยในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะคะ ก็คือน้ำตกโตนงาช้างที่สองเลยนะคะ น้ำตกโตนปลิวค่ะ แล้วก็ที่สามนะคะคือน้ำตกโตนตาดฟ้านั่นเองนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะ งดงามสำหรับสายบุญนะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ วัดพระธาตุไตรภพไตรมงคลเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจของการสร้างมงกุฎนะคะ ของการประกวดในรอบขวัญใจจังหวัดสงขลาด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะสร้างจากโลหะทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีการเรืองแสงด้วยนะคะ ในตอนเจอแสงในตอนกลางคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใครที่จะเดินทางเข้าจังหวัดสงขลาเนี่ยการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยต้อง สอง เข็มขึ้นไปนะคะ หรือมีผลตรวจ เอ ที เค ที่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปยืนยันด้วย ตัวของน้องแจ็คเองขออนุญาตนะคะ ไปเยือนที่จังหวัดสงขลาเนาะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันไว้ยังไงเราไปเจอกันที่จังหวัดสงขลาขอบคุณค่ะ